สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องบัวแก้วในช่องน้องบัวแก้วเชียงตุงเช่นเคยนะคะ ก็จะถ้าเป็นภาษาคืนเนาะก็สวัสดีค่ะหรือว่าใหม่สูงค่ะนั่นเองนะคะ ก็ ตอนนี้เนาะ วันนี้น้องแก้วก็ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้น้องแก้วก็จะพาทุกคนไปที่วัดอีกแล้วค่ะ เราจะพาทุกคนไปวัดทำไมและทำไมถึงต้องพาทุกคนไปที่วัดอีกรอบนึงล่ะ เพราะอะไรทำไมถึงต้องพาไปนะคะ เราติดตามชมได้เลยค่ะ แต่ ทุกคน สังเกตเห็นวิวด้านหลังของน้องไหมคะ ทุกคนอาจจะ ดูแบบแปลกๆตาไปเนาะ เพราะว่า ด้านหลังของน้องแก้วเนี่ยส่วนมากจะเป็นวัวและควาย เป็นวัวเนาะ เพราะว่าเขาจะเอาวัวมาเบ็ดไว้ที่ ระหว่างทางที่จะไปนั่นเองนะคะ คือ ช่วงนี้มันในพรรษาจะเอาไปเบ็ดที่ไหนก็ไม่ได้เนาะ ก็เลยมาเบ็ดที่ตรงนี้ก็เลย เห็นวิวบรรยากาศ ด้านหลังแบบที่เลี้ยงวัวอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิวบรรยากาศที่วัดกันเลยดีกว่าค่ะว่าน้องแก้วจะพาทุกคนนั้น ไปทำอะไรที่วัดแล้วทำไมถึงต้องไปนะคะ ไปเลยค่ะนี่เลยค่ะ วันนี้น้องแก้วก็เป็นเจ้าภาพเนาะเลี้ยงนี่เลยค่ะข้าวพื้นแรงนะคะ หรือว่าข้าวพื้นโถ ข้าวพื้นถั่วดินนั่นเองค่ะ ถั่วลิสงนะคะ นี่ ก็เจอกับคุณแม่นะคะนางเอกป้าแว่นกำลังปรุงรสอยู่พอดีเลย <laughs> ต้องใส่อะไรอีกหลายอย่างเลยนะคะ เนี่ย คือ ทำไว้ตั้งแต่ตะกี้แล้วเนาะแต่ว่าคือน้องบัวแก้วเผลอหลับนานไปนิดหน่อยนะคะ ก็เลยออกมาช้าก็เลยไม่ค่อยได้เห็นนะคะ อันนี้คือน้ำสู่ค่ะทุกคนไม่รู้ว่าที่ไทยจะมีไหมเนาะที่ไทยมีไหมแม่น้ำสู่ ไม่รู้ <laughs> ก็ทำข้าวฟืนแดงไว้เพื่อที่จะ เลี้ยงผู้สูงอายุที่มาจำศีลที่วัดนะคะ ในเวลายามบ่ายนั่นเองค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นผักเนาะ อันนี้คือผักที่บ้านของน้องจามพองเขานะคะ ก็คือเอามาใส่เนาะ ลองชิมดู นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ปลาเสียงเรือสวัสดีป้า
นี่เลยค่ะ เป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะ ขาดเกลือ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขาดเกลือก็ใส่ลงไปเลย วันนี้ก็คือคล้ายๆเหมือนพาทุกคนมาดูวิวบรรยากาศเนาะที่วัดในยามบ่ายนั่นเองนะคะเพราะปกติน้องแกจะไม่มาวัดในยามบ่ายเพราะปกติเนาะกลับไปก็คือนอนดับตื่นมาก็คือทำงานบ้านนั่นเองนะคะ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยมาก <laughs> เดี๋ยวขอไปถามดีกว่า ข้าวพื้นจังหวาน
หวานอร่อย
หวานนะซุนกินนะให้คือกิน
ปีก็ปีน้ำสูก็ใส่
ปีก่อนปี <laughs> นี่นะคะ ก็คือ น้องแก้วออกมาช้านิดหน่อยนะคะทำไว้ตั้งแต่ตอนเช้าๆแล้วเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศที่ในวัดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถาม ที่อยู่ข้างหลังกันเนาะ ว่าข้าวฟืนที่น้องแก้วเลี้ยงนั้นอร่อยไหมนะคะ นี่ไงคะข้าวฟืน ข้าวฟืนจังหวานข้าวฟืนจังหวาน
ลำลำล
ลำลำ <laughs> มันศูนย์กินนะพี่กินแค่ดอกนี้นะ
ลำหวานมัน ลำลำ คือสั่งที่มาเลี้ยงยังสั่งได้
อ๋อ มีมาพูกมีแทงมีแทง
มื่อนี่
เหมือนนี้เหมือนนี้เมียมีพูกมีแทง <laughs> กำมาพูกเอากำมาปอกไปเฮิร์ที่ปอกไปกินข้าวมันซื้อล่ะเจ็บพอดีอ่ะเหมือนนี่ตามพูกกับมีแทงเหมือนนี่นี่ไม่ยาว <laughs> ก็คือเขาถามนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรมาเลี้ยงอีกไหมนะคะน้องก็เลยตอบว่าเอ้ยไม่นะคะ ก็จะมีประมาณพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ลุงเสียงเอาจากกินเตอ
เยา
ซุนกินนะพี่กิน
ศูนย์โกศูนย์ปีก็ปี
จังหวาน
บ้านนี่
เสียงหลายบาน
เชียงสองบาน
เสียงสอง
คนใหญ่ที่บ้านน่ะคนเดียว คนที่บ้านไหนกัน
นี่นะคะ ทานเสร็จก็จะคือนอนพักผ่อนนั่นเองค่ะทุกคน ก็พาทุกคนมาดูตรงนี้นะคะ คือตะกี้น้องแก้วไม่ได้ชี้แจงเนาะ อันนี้เนี่ยเขาต้องมีนะคะ อันนี้อ่ะ เขาก็จะมีนี่ไงทุกคนมีหมักกุ๊กด้วย หมักกล้วยหมักแตงนะคะ อันนี้หลอกทันตะวันใหญ่ๆเลยค่ะ คือเขาถ้าเราเป็นเจ้าโหซินเนาะเราต้องมีนะคะ เราต้องจัดเตรียมมาไว้เลยหมักกุ๊กนะคะ ที่นี่ก็จะมีความเชื่อว่ากุกเงินกุกคำนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้เป็นหมักกุ๊กที่บ้านของน้าเนาะที่เคยไปถ่ายให้เห็นในวันก่อนนะคะ อันนี้มีความหมายว่ากุกเงินกุกคำนะคะ แล้วก็ มีทุกอย่างด้วย แล้วก็นี่ที่คุณแม่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ นี่เลยค่ะ แตนที่เชียงตุงจะเรียกว่าแตนโวนะคะ ที่ไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรเนาะ ลืมไปเป็นบางครั้งนะคะ แล้วก็จะมีทุกอย่างเลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน่อนะคะ อันนี้ที่เชียงตุงเรียกว่าหน่อหวานนะคะ แต่ว่าที่ไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ ก็จะมีความหมายว่า หน่อเงินหน่อคำนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีแตงไทยด้วยที่คุณแม่ซื้อมาเมื่อวาน แล้วก็เนี่ยมีหมักกอก มีขนม มีข้าว มีกล้วยนะคะ นี่นะคะ ในบุงนี้เนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เขาจะเรียกเขาเรียกว่าขันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปถามคุณแม่แต่ว่าอันนี้เขาต้องมีนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าหากว่าเราเป็นเจ้าหูศิลเนี่ยเราต้องมีขันตัวนี้ด้วยนะคะ เราต้องมีเนาะเวลาเราไปไหนเราก็ต้องทำไปเช่นกันนะคะ นี่เลยแล้วก็ที่ยอดนะคะ ก็จะใส่เงิน 6,000 จัด แล้วก็เทียนอีกคู่หนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะทำเป็น2อันเลยทันทีค่ะ เอามาวางไว้ที่หน้าพระนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคน หน้าพระที่หมู่บ้านไหลกลางวันนี้สดใสสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็พาทุกคนมาดูตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ทำไมมีหมากกล้วยหมากแตงเยอะมากเลย แล้วก็หลอกทันตะวันก็มีนะคะ มีครบทุกอย่างเลย แล้วทำไมต้องมีเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วแกก็จะบอกว่าอันนี้มันคือขันหลงค่ะทุกคน ขันหลงนะคะ ทุกคนที่มาวัดเนาะเขาก็จะเอา ผลไม้ต่างๆนะคะ มาลองขันหลงนั่นเองนะคะ ตอนเช้าเนี่ย1ชุดนะคะ แล้วก็ตอนเย็นอีกชุดหนึ่งเช่นกันนะคะ วันหนึ่งจะเป็น2ชุดนะคะ ดูไม่พลาดที่จะมีนี่ด้วย อีกแล้วค่ะ พระเอกของงานใช่ไหมคะเนี่ย คือต้องมีตลอด เป็นพระเอกของงานใช่ไหม <laughs> อันนี้คือมักกุกอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือกุกเงินกุกคำนั่นเองค่ะทุกคนดูนี่สิ ดอกทานตะวันมีกล้วยมี ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้คือขันหลวงที่เราจะต้องมีค่ะ พาทุกคนมาดู ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนคือตะกี้น้องแก้วไม่ได้ถ่ายให้เห็นเนาะเป็นบางมุมนะคะ ที่ถ่ายให้เห็นค่ะ ก็มุมไหนที่ยังไม่ได้ถ่ายเห็นก็เลยลองมาถ่ายเห็นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคนไม่ว่ากันนะคะในคลิป ที่ติดๆกันมาหลังนี้เนาะก็จะมีอะไรที่คล้ายๆกัน เพราะว่าจะถ่ายมุมในวัดนั่นเองค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ คนดูสิ ว่านางเอกป้าแบงค์ของเรานั้นทานข้าวฟืนแมงแบบอร่อยแบบเมามันเลยนะคะ ดูสิ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้รู้แต่ว่าคือจะหมดจานแล้วค่ะ
เม็ดเยอะๆอันเต้
นี่เลย จัดไปเลยค่ะ เอาแบบยั่วๆเลยนะคะ
เอาดูเราไม่เยอะเลย
อร่อยมากเลยนะคะ นี่จัดไปอีก กำลังจะหมดละจานแล้วค่ะทุกคนดูสิ ดูหน้าคนกินค่ะ
น้ำจัดเลย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยหมดนะอันมาจับของก็ได้ไงมาเขาดูบอกว่า
หมดแล้ว
จับฟอไปเตียง อัน
นี่ดูสิคะ
นี้เป็นการหวาน
แบบ
หวานมันโบ
ยั่วมากเลยค่ะทุกคน
เขาพิงอ่ะ
นี้หลังจากที่เราทานข้าวฟืนเสร็จเนาะเราก็มาล้างจานที่ในครัวอีกแล้วนะคะ ดูมือน้องแก้วเปื้อนหมดเลยเนาะก็มาล้างจานแล้วก็เอาจานนะคะ เก็บไว้ ในห้องนี้นะคะ แล้วก็ทำการจะบอกว่า ล็อกกุญแจไว้ด้วย เพราะว่าเรากลัวว่าโจรจะมาเอาไปเนาะก็หลังจากที่ทานเสร็จแล้วก็เสร็จสิ้นทุกอย่างนะคะ เราต้องมาเก็บแล้วก็หน้าที่นะคะก็จะต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าโหซินอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดแล้วก็ถ้าหากว่ามีของอะไรหายก็ต้องเป็น จะบอกว่าเจ้าโหซินเนาะก็ต้องรับผิดชอบอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็เลยมาเก็บค่ะ เก็บจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างแล้วก็เก็บเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่เก็บทุกๆอย่างเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็ต้องกลับบ้านค่ะ เก็บทุกๆอย่างกลับบ้านนะคะ ก็คือ เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งประการนั่นเองนะคะ ในภารกิจของเราในวันนี้นะคะ อันนี้ น้องแก้วก็จะเป็นจะคล้ายๆเหมือนปกติเนาะทุกๆวันศีลเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ประมาณนี้นะคะ ก็บางวันศีลเนี่ยเขาก็จะไม่มีการเลี้ยงข้าวพื้นแรงนะคะ บางวันศีลก็จะมีการเลี้ยงนะคะ แต่ว่า จะบอกว่าวันพระนี้น้องบัวแก้วก็คือได้รับเป็นเจ้าภาพนะคะ เลี้ยงข้าวพื้นแรงนะคะ ก็เลยจะต้องมาเลี้ยงที่วัดแล้วก็มาเก็บทุกๆอย่างกลับบ้าน แล้วก็ทำความเรียบร้อยที่วัดนั่นเองค่ะ เหนื่อยไหมคะคุณแม่
ไม่เหนื่อยเอาบุญ
ไม่เหนื่อยเอาบุญได้บุญนะคะหน้าอิ่มบุญนะคะ <laughs> กินข้าวฟืนแดงไปอร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆ
แน่ได้ยินแบบนี้ชื่นใจมากๆเลยนะคะพี่ FC ที่ร่วมทำบุญมาก็
ขอบคุณนะคะ
ชื่นใจจริงๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ FC ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันหน้าถ้ามีอีกก็ ทำอีกค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปปิดคลิปกันที่บ้านพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนขอไปถึงบ้านก่อนนะคะ แล้วตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ความประทับใจในวันนี้เป็นไงบ้างคะ เจอไปแบบ หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เช่น ตอนเช้าไปยังไง แล้วตอนกลางวันทานข้าวกับอะไรกันบ้าง แล้วพ่อครัวแม่ครัวเยอะไหม แล้วตอนบ่ายล่ะเลี้ยงอะไรอีกบ้างนะคะ แล้วยังมีพรุ่งนี้อีกด้วยค่ะ ก็รอชมรอติดตามกันได้เลยนะคะ ว่าพรุ่งนี้น้องแก้วจะไปเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอะไรอีกนะคะ ก็รอติดตามได้เลยค่ะ ก็คือมี PFC เนาะร่วมทำบุญมานะคะ หลายคนนะคะ ก็เลย เลี้ยงนะคะ ก็เพราะว่าเนาะพรุ่งนี้น้องแก้วก็เป็นเจ้าภาพอีกเช่นเคยนะคะ ปกตินะคะ ถ้าหากว่าเป็น หลังวันพระเนาะก็ทุกๆปีนะคะ เราก็จะมีการเลี้ยงขนมจีนหรือว่าข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ แต่ปีนี้ในเนื่องโอกาสที่ว่าโควิดเนาะเขาก็จะรีบไปรีบกลับอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลย ไม่มีการเลี้ยงอะไรเลยนั่นเองนะคะ ก็เลยน้องแก้วคิดว่าเอ้ยมันคงไม่ค่อยโอเคมั้ง ถ้าตื่นเช้ามาสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ นั่นก็คือ ทานกาแฟทานนมทานอะไรแบบนี้เนาะน้องแก้วก็เลย จัดไปนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC มากๆเลยนะคะ ที่ร่วมทำบุญมากับน้องบัวแก้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน